วันนี้อีแม่เปิ้นจะเยียะแกงหน่อใส่ปลาจี่ใส่ข้าวโพดเจ้า นี่เจ้าหน่อช่อแฮมันจะเป็นหน่อเนื้อแข็งเนาะ อีแม่เปิ้นจะเอามาตุบแบบอลูบุบบับแบบนี้เจ้า นี่เจ้า เสร็จแล้วเราก็เทหน่อที่เราตุบใส่หม้อเลยเจ้า นี่เจ้าเราใส่จะไคร้ลงไปตำก่อนเจ้า ใส่หอมขาวกับหอมแดงลงไปเจ้า ตามด้วยพริกเจ้า ตามด้วยเกลือเจ้า ตามด้วยกะปิเจ้า นี่เจ้าเราก็ใส่น้ำห้าลงไปเลยเจ้า นี่เจ้าเราก็เอาพริกลงมาใส่เลยเจ้า เทน้ำล้างครกลงไปเจ้า เสร็จแล้วก็เอาปลาจี่มาใส่เลยเจ้า แล้วก็ตามด้วยข้าวโพด ข้าวโพดสาลีเจ้านี่ เสร็จแล้วก็ใส่ผักน้ำแก้วลงมาเจ้า เจ้าใส่ชูรสลงไปเจ้า จางเกลือนิดนึงว่ะ นี่ใส่น้ำปลาลงไปหน่อยนึงเจ้า พร้อมเสิร์ฟแล้วเจ้ามื้อแลงนี่นะ แกงหน่อไม้ใส่ข้าวโพดใส่ปลาจี่เจ้าลำๆเนาะ หอมหอมหน้าตาน่ากินขนาดเลยเจ้า